เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นใน ประเทศญี่ปุ่น คือช่วงเนี้ย คุณผู้ฟังก็น่าจะรู้นะว่าผมค่อนข้างที่จะ ชอบเรื่องญี่ปุ่นซะส่วนมากเลยเนาะแล้วก็พักหลังๆเนี่ยก็จะเล่าญี่ปุ่นล้วนเลย แต่ว่าใน เรื่องของในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ใช่มีแต่ เรื่องผีอย่างเดียว คือเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่ผีมันก็มี อย่างเช่นเรื่องนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องนี้เกิดขึ้นกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ เขาบอกว่าเขาอะ กำลังโดนคุกคามทางเขาเรียกว่าอะไร โดนคุกคามทาง อิสระส่วนตัว เหมือนโดน stalker คอยตามติดอะ ในทุกๆคืนนะครับ เขาจะได้รับโทรศัพท์ของผู้ชายคนหนึ่งตลอดเลย เหมือนกับโทรมาจีบบ้างโทรมาบอกว่าเอออยากจะเป็นแฟนนะบางทีก็โทรมาถามว่า คุณใส่กางเกงในสีอะไรเหรอวันเนี้ย โทรมาเหมือนโรคจิตอะ ซึ่งผู้ชายคนเนี้ยก็จะโทรมาทุกวันทุกวันทุกวัน จนเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งปิดเครื่องก็แล้ว บล็อกเบอร์ก็แล้ว ผู้ชายคนที่โทรมาเนี่ย ก็ยังโทรมาได้อยู่ดีก็จะมีการเปลี่ยนเบอร์แล้วก็จะมีการเอา ส่ง message มาตอนที่เขาเปิดเครื่องโทรศัพท์อ่ะจะมีแบบนี้อยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน จนในช่วงนั้นนะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาอ่ะ จะกลายเป็นคนที่วิตกจริตไปเลยอ่ะเหมือนคนที่จิตตกไปเลยอ่ะ กระทั่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆเข้าเนี่ย ผู้ชายคนนี้พอเริ่มโทรไม่ติดอ่ะ ก็ค่อยๆหาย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 ไป กระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่ผ่านเรื่องนั้นมาประมาณสัก สามสี่ ปี ผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้เข้าไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง และเขาก็ได้ไปเจอกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ในตอนนั้นนะกลุ่มเพื่อนทั้งสามคนนะ ทุกคนยังไม่มีแฟนเลยสักคนเดียว ด้วยความที่ตัวเองก็ เป็นสาวแล้วเนาะก็แบบเอ้ยอยากจะมีหนุ่มๆมาคอยดูใจบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยลองไปเล่นเว็บบอร์ดเว็บบอร์ดหนึ่ง เป็นเว็บบอร์ดเกี่ยวกับ การนัดหาคู่การออกเดทกันเป็นคู่อะไรแบบเนี้ย ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกคำว่าออกเดทคู่เนี่ยว่าอะไรแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเรียกว่าโกคัง อ่า ก็คือโกคังอ่ะมันจะเป็น เป็นการออกเดทเป็นคู่อ่ะ มากกว่าหนึ่ง หนึ่งคู่ขึ้นไปอ่ะเขาจะเรียกว่าโกคัง เขาก็เลยอ่ะลองดูแล้วกัน ไปกันสามคนลองนัดเดทกันดูว่าเผื่อจะมีคนที่เออเหมือนกันอยากจะออกเดทคู่กันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยลองดูเพราะว่าไปสามคนมันก็ปลอดภัยกว่าไปคนเดียวอยู่แล้วถูกไหม ก็เลยอ่ะลองดู ก็ลงเว็บบอร์ดปุ๊บ หาคงหาคู่อะไรเรียบร้อย จนไปแมทอยู่กับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เป็นวัยรุ่นวัยทำงานเหมือนกันนี่แหละ ก็มีการคุยกัน แล้วก็เริ่มเฮ้ยนัดเจอกันขึ้นมา ทีนี้วันที่นัดเจอเนี่ยเขาก็ไปเจอกันที่ร้านกาแฟที่หนึ่งไปนั่งคุยกันสามหนุ่มสามสาว ก็แบ่งกันไปสามคู่ ตัวของคนที่ที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี้ยเขาก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้เลย เขาก็คุยแบบหนิ่งๆอายๆแล้วก็ไม่อยากจะรู้จักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ตรงสเปค แต่พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย ปรากฏว่าเริ่มถูกคอเริ่มชอบอะไรคล้ายๆกัน เริ่มที่จะคุยกันแล้วรู้เรื่องเหมือนกับความคิดเห็นตรงกัน เขาก็เริ่มที่จะเปิดใจ หลังจากที่ไปคุยกันใน ร้านกาแฟ เวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งถึงช่วงเย็นๆบ่ายๆทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว แต่ก่อนจะกลับเนี่ย ตัวของคู่คนที่เล่าอ่ะ ก็มีการเหมือนกับแลกเบอร์กัน ว่าเฮ้ยเออฉันถูกใจเธอจังเลยแลกเบอร์กันได้ไหมเผื่อหลังจากที่กลับไปเนี่ย เราจะได้มีการไปต่อกัน ก็เลยมีการแลกเบอร์กัน ผู้หญิงก็ ให้เบอร์ผู้ชายไป ส่วนผู้ชายก็พอได้เบอร์มาเนี่ยก็เลย โทรเข้าไปหาฝ่ายหญิง เพื่อที่จะได้รู้ว่า เออเนี่ยมันเป็นเบอร์เขานะให้เมมไว้ พอได้เบอร์มาปุ๊บ ฝ่ายหญิงก็โทรโทรไปหาผู้ชายยิงแป๊บเดียว แล้วก็กดวาง ส่วนผู้ชายพอเออเห็นเบอร์มันขึ้นมาละ ก็เลยกดโทรกลับไป ผู้หญิงก็มองที่หน้าจอว่าอ่ะเป็นเบอร์ของผู้ชายคนนี้นะ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ ตกตะลึงแล้วก็ตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือ เบอร์ที่โชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ย มันมีชื่อเขียนอยู่ เหมือนเขาเคยเมมชื่อชื่อนี้ไว้อะ พอมันมีชื่อเขียนอยู่เนี่ยเขา ตกใจเลย ชื่อนั้นมันเขียนว่า คนโรคจิต ซึ่งเบอร์ของคนโรคจิตที่เขาเมมไว้เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะ เขาเมมไว้ในโทรศัพท์เพราะว่าเบอร์นี้มันโทรมาบ่อยใช่ไหมเขาก็เลยเมมไว้ แล้ว คนที่โทรมาดันใช้เบอร์นั้นโทรมาหาเขาอ่ะ แสดงว่าคนที่อยู่ตรงข้ามกับเขาหรือว่าคนที่มาเดทกับเขาวันนี้ ก็เป็นคนเดียวกับคนเมื่อสามปีที่แล้วอะดิ หลังจากวันนั้นก็เลยมีการ เปลี่ยนเบอร์ไปเลย แล้วก็ไม่ไปนัดบอร์ดกับ ผู้ชายกลุ่มนั้นอีกเลย คือห่างหายกันไปเลย เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเรื่องต่อไปละกันเป็นเรื่องสุดท้ายใน ค่ำคืนนี้ละกันเป็นเรื่องสั้นๆ ผมจะถามเพื่อนๆอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า ผมพูดคำว่า โซมาโกะเนี่ย เพื่อนๆนึกถึงอะไร เรื่องนี้ผมไม่ชื่อเรื่องว่า โซมาโกะละกัน เป็นเรื่องสั้นๆที่ เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง คือในทุกๆโรงเรียนนะครับเขาก็จะมี เด็กนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มักจะชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องผีหรือไม่ก็ เป็นเด็กที่ชอบท้าทายเกี่ยวกับโลกของวิญญาณ ซึ่งในโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ย ก็มีเหมือนกันเด็กประเภทแบบเนี้ย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เด็กกลุ่มนี้มีอยู่ห้าคน วันนั้นก็นั่งคุยกันหลังเลิกเรียน แล้วเวลาหลังเลิกเรียนเวลาโพเพโพเพอ่ะ จะคุยเรื่องอะไรอ่ะ ก็ต้องเล่าเรื่องผีดิ ต่างคนก็ต่างงัดเรื่องผีของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ฟังเลยครับว่าเฮ้ย เออไปฟังเรื่องนี้มาเนี่ยเรื่องมันประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ยน่ากลัวมากเลย แต่ทุกเรื่อง ที่ทุกคนในวันนั้นเล่าอ่ะ เป็นเรื่องที่ทุกคนน่ะเคยฟังมาหมดแล้ว ทุกคนก็เลยมีการทำหน้าเซ็งๆว่าเอ้ยเรื่องนี้เคยฟังแล้วไม่สนุกเลยเอามาเล่าทำไมอ่ะโอ้ก็ทำหน้าเซ็งๆกันไป จนในกลุ่มเนี่ย ก็เลยคิดไอเดียหนึ่งได้ขึ้นมาว่า เฮ้ยไหนๆเราก็นั่งเล่าเรื่องผีในโรงเรียนแล้วอะ เราลองแต่งเรื่องผีกันมาคนละเรื่องไหม ว่าเราอะจะเอาเรื่องผีอะไรมาเล่าสู่กันฟังดีเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาสดๆนะตอนนั้นเลย ทุกคนก็เฮ้ยก็ดีนะก็ลองแต่งเรื่องผีมาเล่ากันเลยมันอาจจะไม่ซ้ำใครก็ได้แล้วมันก็น่าจะสนุกดี ทั้งห้าคนก็เลยมีการแต่งเรื่องผีกันสดๆเลย ทีนี้ต่างคนก็ต่างคิดเลยครับว่าอุ้ยเราจะแต่งเรื่องผีแนวอะไรดีก็คิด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 กัน จนมีคนหนึ่งในกลุ่ม ไม่มีเรื่องผีในหัวเลย ไม่มีแพทเทิร์นหรือว่าไม่มีโครงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีที่ตัวเองจะแต่งเลย หัวว่างมาก ก็เลยมองไปรอบๆบริเวณครับว่าบริเวณเนี้ยมันมีอะไรบ้างเนาะก็มองอาคารมั่ง มองต้นไม้มั่งมองสนามบาสมั่งมองไปเรื่อยๆจนไปสะดุดอยู่กับสถานที่หนึ่ง มันเป็นบันไดทางขึ้นอาคารเรียน แล้วเขาก็แวบขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย เล่าเรื่องเกี่ยวกับบันไดดีกว่า เป็นเรื่องผีที่เกี่ยวกับบันไดทางขึ้นโรงเรียน แล้วพอแต่งเรื่องนี้เสร็จอะจะได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับคนในโรงเรียนฟังว่าเฮ้ยที่โรงเรียนเราอะมันมีผีที่เกี่ยวกับบันไดอยู่นะ เขาก็เลยลองแต่งเลยครับ บันไดผีสิง แต่ว่าถ้าจะใช้ชื่อว่าบันไดผีสิงเนี่ย มันอาจจะฟังดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็เลยนึกชื่อชื่อหนึ่งขึ้นมาได้เฉยเลยชื่อว่า โซมาโกะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นน่ะคำว่าโซมาโกะ มันไม่มีความหมาย ไม่ได้หมายถึงอะไรเลยเป็นคำที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่ได้มีความหมายอะไรที่ชัดเจนเลยว่ามันหมายถึงอะไรแต่ว่าเป็นคำที่พูดกันลอยๆขึ้นมาว่า โซมาโกะ เขาก็เลยลองเอาชื่อนี้ครับเป็นชื่อเรื่องที่จะเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ตอนนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบนาที ก็มีคนหนึ่งในกลุ่มพูดมาว่า อ่ะ เราได้แล้ว เราได้เรื่องผีที่จะมาเล่าสู่กันฟังแล้ว งั้นเอางี้ เดี๋ยวดูซิว่าใครจะได้เป็นคนเล่าก่อน ก็เลยเอาขวดเปล่าครับหมุน หมุนตรงพื้นน่ะ แล้วถ้าฝาขวดมันไปจ่ออยู่ที่ใครอ่ะ คนนั้นจะต้องเล่าก่อน ก็หมุนไปปุ๊บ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  ปรากฏว่าขวดมันมาหยุดอยู่ตรงเรื่องของคนที่จะเล่าเรื่องบันไดผีสิง คนนั้นน่ะได้เล่าคนแรก พอหยุดปุ๊บ เขาก็ปูเรื่องมาเลยว่า เนี่ย พวกแกรู้หรือเปล่าว่า โรงเรียนเราอ่ะมันมีผีสิงนะ ในโรงเรียนเราอ่ะ มันมีบันไดอยู่ที่หนึ่ง แล้วเขาก็ชี้ไป บันไดตรงนั้นน่ะ มันคือบันไดผีสิง ซึ่งเรื่องนี้เขาให้ชื่อเรื่องว่า โซมาโกะ เท่านั้นแหละพอพูดคำว่าโซมาโกะทุกคนในกลุ่มที่เหลือกรี๊ดสนั่นเลยแล้วก็พากันวิ่งหนี ออกไปนอกโรงเรียนเฉยเลย วิ่งหนีกลับบ้านไปเลยอ่ะ ไอ้ตัวคนเล่าก็งงว่าเฮ้า อะไรวะ ยังไม่ทันเล่าเลยกลัวกันแล้วเหรอ ตอนนั้นดีใจว่าเฮ้ยเรื่องที่ตัวเองจะแต่งอ่ะ มันน่ากลัวขนาดที่เพื่อนน่ะ ไม่สามารถที่จะอยู่ทนฟังได้ จนตอนเช้า ก็เลยมาคุยกันมาถามว่าเฮ้ยโอ้แค่ได้ยินเรื่องแค่นี้ต้องหนีกลับบ้านเลยเหรอวะโอ้ยป๊อตว่ะ เพื่อนอีกสี่คนที่วิ่งหนีกลับบ้านไปอ่ะ ก็เลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แกตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรนะ อ๋อโซมาโกะไงทำไมอ่ะ ทุกคนมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเลยแล้วก็พูดว่า ไอ้เรื่องที่แกจะเล่าอ่ะ ฉันไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือว่ามันไม่จริงนะ แต่ว่าเรื่องที่พวกฉันกำลังจะเล่าอ่ะ ชื่อเรื่องว่าโซมาโกะทุกคนเลย เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ